สวัสดีทุกคนตอนเช้าเนาะมื้อนี้มันที่5้าเดือนหนึ่งตอนเช้าเปินมองขึ้นยังบ่ตื่นเนาะมื้อนี้มันก็จะมาอกจากส่งอดอร์ให้เบิง่งว่าก็จะวินหรือก็จะลอดคือออเดอรนนี้ทํากันกดซื้อขึ้นไปก็จะอธิบายว่าเป็นยังคือกดซื้อแหละคือไปทั้งหมดเลยตัวน,นี้มันมีโอกาสสูงเนาะมีโอกาสสูงที่จะขึ้นไปเพราะว่าพันมามันเคยไซเบรเนาะไซเบรอ,อยู่ในจุดๆนั้นละมันบามาัททะลุลงมาได้เลยมีโอกาสขึ้นไปปิดเขียวภายในส่งเท่ง ละมันจะลงมาแดงก็ตามตลาดปัจจุบันเนาะเพราะว่ามันเป็นตลาดไส้เวเมื่อมันขึ้นอย่ายวเฮากากดขายเลยเพราะว่าเขาเทรดได้ทาเฟนสั้นๆ30วินาทีเขาจะสังเกตจากทิงเทียนเป็นรักตัวนี้เนออกไป65เหรียญมันจะทํากําไรอยู่ที่95ตัวนี้มันพอดีของการเทรดที่มันจะได้กาไรหลเนาะถ้ามันเสียมัน65เหรียญมันจะเสียไปหมดเลยภายใน30วิถ้าเฮาวิเคราะห์ผิดนะตัวนี้มัน เขาจาเป็นเขาจะบดได้เอาอินทั้งหมดเลยคือออเดอร์ที่สองนี้เขาจะไปอยู่ที่เสาหกเหรียญเนาะเพื่อกันร,รูปคอนมเสี่ยงออเดอร์นี้คือกับเบียงไปเนาะอยู่ที่เสาหกเหรียญออเดอร์นี้มันทํากันกดขายเนาะกดขายมั่นใจเพราะว่ามันเป็นส่งเขียวเนาะส่งเขียวมันอาจจะลงมาเป็นแดงนึงตัวนี้มันคือกันวิเคราะห์เนะาะกันวิคเคราะห์จากตลาดล่วงหน้าภายใน30วิถ้าว่าเขาเสียเขาจะเสียไม่เลยถ้าเขาได้เขาจะได้อยู่ที่95%้เป็นตัวนี้มันกาไรซื้อๆเนาะเอามาบวกต้นทืนของเขามัน มันเกิดได้หลเนาะดังที่คยได้ว่าเมื่อกี้คือกันเทรดมันมีามเสี่ยงเนาะามเสี่ยงมันสูงามเสี่ยงมันหลเลยแต่ผลตบแทนมันก็หลายมันมีโอกาสที่เขาจะเสี่ยงเงินหลายๆเนาะภายในภายในวินาทีหรือว่าจะเป็นชั่วโมงในกามือนั้นนี่คยก็ได้กาไรยุที่9เก้าสิบเหรียญเนาะเมื่อกี้มันงบหกสิบห้ายุที่8แปดสิบห้าแปดสิบห้าเหรียญระ่างนี้คิดเบื้องหาเงินทรงนาทีได้เงินนั่นไปแต่ามเสี่ยงมันกระสูง